ป่ะจ้า เฮาไป เดินทางไปสต็อกโฮล์มเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ชมบรรยากาศ อันนี้ก็เคยมาถ่ายให้เบิ่งอยู่จ้ะ แต่ว่าตอนนั้นมันตอนมีหิมะเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นยามร้อนจ้ะ ถ่ายยามร้อน ต้นไม้เขาก็จะเริ่มมีสีเขียว มีใบออกดอกออกผลงามๆเนาะจ้ะเนาะ ก็ชมถนนหนทางไปเนาะจ้ะเนาะ มันติดทะเล ทะเลเด้อจ้ะนี่ อยู่เยินเชอปิงเนาะจ้ะเนาะ ก็จะมีภูเขาหินสองข้างทางหนึ่งเนาะจ้ะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นทะเล สวยงามจ้ะ สวยสวย นี่จ้ะ อันนี้ขากลับจ้ะ นี่ขากลับ ขากลับจากสต็อกโฮล์มก็จะแล่นเส้นทางนี่จ้ะ ตรงกันข้ามน่ะจะไปสต็อกโฮล์มจ้ะ อันนี้มาจากสต็อกโฮล์มแล้ว ก็จะถ่ายภูเขาสวยๆ หญ้าเขียวๆให้ดูเนาะ เบิ่งบรรยากาศนี่ล่ะจ้ะ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นทะเลจ้ะนี่ จะสูงสูงเด้พี่น้อง ขาสั่นเด้ ไปยามใดก็ขาสั่น แต่ว่าสวยสวยพี่น้องเบิ่ง ฟ้าก็สีคราม น้ำก็สีคราม สวย สวยงามมากๆเลย เบิ่งถนนพี่น้อง ลุ่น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  หม่องนี้ก็ขาสั่นอยู่นี่พี่น้อง เนี่ย มันสูงเด้พี่น้อง ขับรถต้องระมัดระวังอย่างสูงเลย ขนาดแม่ยายนางนั่งอยู่ซื่อๆก็ยังขาสั่นทับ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  งามงามพี่น้อง ทางก็โค้งนำเด้ นี่ อันอีกฝั่งทางหนึ่งอยู่เทิงทุ่นเทิงโน้นพุ้นจ้า อันนี้สิกลับบ้านอยู่ มาถึง สิกลับบ้านไปส่งสต็อกโฮล์มแล้ว ไปส่งดินสต็อกโฮล์ม สิกลับบ้านกันละนี่ เบิ่งบรรยากาศสวยๆเนาะ สวยงามอีหลีเด้พี่น้อง เบิ่งทะเล สุดยอด ฝั่งทางพุ้นก็จะเป็นเกาะเด้พี่น้อง เป็นอีกเมืองหนึ่ง <laughs> พุ้นน่ะ นั่งเรือข้ามฟาก รถก็ขี่ได้เด้พี่น้อง เอามีเรือข้ามฟากเด้พี่น้อง นี่ สวยงามไหมคะ ฟ้าสีคราม ท้องทะเลสีคราม สวยสวย เห็นอันผู้เดียวก็บ่ออนซอนเด้ เดี๋ยวให้พี่น้องเห็นนำ นั่งอันถ่ายอยู่เทิงรถเด้พี่น้อง อันนี้ก็เป็นอยู่แถวนอร์เชอปิงเนาะ ผ่านนอร์เชอปิง เบิ่งทุ่งลับพี่น้อง ทุ่งลับเด้ เหลืองๆ นั่นน่ะ เขาสิเอาดอกไปเฮ็ดไอ้น้ำมัน ทุ่งรับ รับ รับ <laughs> อันหญ้าเขียวๆ นี่ก็ปลูกหญ้าให้งัวจ้ะนี่ มีอันปลูกข้าวบาร์เลย์ ปลูกหญ้าให้งัวจั่งซี้นะ นี่ล่ะพี่น้อง วิวบรรยากาศบ้านเมืองเขาเจ้า นี่ล่ะ อยู่จั่งซี้ อยู่ห่างๆ กันจั่งซี้ล่ะจ้า นี่ บ้านเพิ่นถ่ายให้เบิ่งบริเวณว่าอันมีต้นไม้ มีทุ่งหญ้า มีบ้านคนห่างๆ กันจั่งซี้นะพี่น้อง ต้นไม้หลายอีหลีประเทศสวีเดน อากาศดีดีช่วงนี้พี่น้อง อันนี้ก็จะเริ่มเพาะปลูกจ้ะนี่ หญ้ายังบ่ทันขึ้น ป๊าด เบิ่งเบิ่งพี่น้อง ทุ่งลับ งามอีหลีเด้ สีเหลืองอร่ามไปทั่วท้องทุ่งเลย สุดยอดงาม งามมาก สวย สวยงามมากๆ เลยพี่น้อง พุ้นน่ะ เห็นด้วยตาเปล่าแฮงสวยอ่อนซ้อนคักอีหลีเด้ ขนาดขี่รถไวๆ เด้พี่น้อง มันยังกว้างส่ำใด พี่น้องคิดเบิ่ง สีเขียว สีเหลือง สลับสับเปลี่ยนกันไป ทั่วบริเวณเลย เป็นทุ่งหญ้าโล่งเลยเด้พี่น้อง สวยสวย คันไปถ่ายมุมสูงแฮงสิสวยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้อันนั่งรถบรรทุกมันสูงๆ มันก็ถ่ายก็ได้ส่ำนี้ล่ะจ้า แต่แม่ยายนางอ่อนซ้อนหลาย เหลืองงามขนาดเลย นี่สลับเขียวทุ่งหญ้า ปลูกหญ้าให้งัว อันนี้ก็เป็นป่าจ้ะพี่น้อง ป่า อยู่ในป่าในสวนในดง นี่ หาขี่รถเลาะ แม่ยายนางมักป่าเนาะ ก็เบิ่งก็ชมไปเนาะพี่น้องเนาะ อ่อนซ้อนหลาย อันนี้เป็นถนนน้อยจ้ะ มันอยู่ในป่า แต่ว่าถนนหนทางเขาเจ้าดีดี แม่ยายนางก็มาให้ถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ คันแม่นยามเห็ดนี่ก็สิจอดหม่องใดก็มีเห็ดพี่น้อง แต่ว่ากินก็กินพอประมาณนี่ล่ะ เพราะว่าอันเห็ดนี่ก็เป็นปุ๋ยชนิดหนึ่งเนาะ เบิ่งต้นไม้เนี่ย เบิ่งต้นนั้น ต้นเขาเอิ้นต้นบุกบ่ บุก มันสิออกสีเขียวสว่างสว่าง สว่างสบายตางามขนาดเลยพี่น้อง สวยงามอีหลีเลย มาซอยเบิ่ง ซอยกันเบิ่งพี่น้อง นี่สีเขียวสบายตาอีหลีเลย เนาะพี่น้องเนาะ อากาศดีสุดยอด ถนนทางดีมากๆ เลยอะ ขนาดอยู่ในป่าเด้พี่น้องนี่ เบิ่ง สะดวกสบาย สวยงามมากเลย ให้พี่น้องป้องปายได้เบิ่งนำเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะจ้า อันวิถีชีวิตคนไทยในต่างแดนเนาะ มาอยู่บ้านเมืองเพิ่น ก็อ่อนซ้อน นี่แบบนี้ โอ้ย งามหลายพี่น้อง งามงามงาม สดชื่น ต้นไม้หลายอีหลี แม่ยายนางออนซอนหลายต้นไม้ ต้นไม้นี่ เบิ่งติล่ะพี่น้อง มีซุหม่องซุแจ แต่ว่าเขาเจ้าทันสมัยเด้พี่น้อง ต้นไม้หลายๆ ก็จริง อยู่ในป่าในดงก็จริง แต่ว่าเทคโนโลยีเขาเจ้าเยี่ยมยอด สมว่าอยู่เมืองนอกอีหลีเนาะ บางคนไปอยู่บ้านในๆ จั่งซี้ก็แบบบ้านอลังการแบบสวยจั่งซี้นะพี่น้อง เบิ่งต้นไม้เขาเจ้า บางเทื่อเก็บเห็ดเก็บอิหยังนี่ก็แม่ยายนางก็เก็บพอประมาณเนาะ เอามาแช่ไว้ตู้เย็นมันก็กินบ่ทันจ้ะ ก็ปล่อยไว้อยู่ในป่านั่นล่ะ ไว้เป็นเห็ด เป็นปุ๋ย เป็นอิหยัง ต้นไม้เขาเจ้าอนุรักษ์ อนุรักษ์จ้ะ อนุรักษ์ต้นไม้ จั่งว่าอากาศเขาเจ้าดีนั่นติ รถบ่หลายจ้ะพี่น้อง รถมีห่างๆ กันจ้า ออนซอนหลายบ่พี่น้อง งามบ่ สุดยอด สว่างไสวอากาศ เขียวชอุ่ม งามตา สูดได้เต็มปอดเลยพี่น้อง อันนี้ก็มาส่งดินสต็อกโฮล์มจ้ะนี่ บัดนี้ตื่นเช้ามาผัดเห็นกวางพี่น้อง กวางสองโต แต่เช้าแต่เช้าเด้ ประมาณตี 5 นี่ล่ะพี่น้อง เห็นบ่ ตูดขาวๆ นั่นน่ะ ตูดขาวๆ นั่นน่ะ มันซูมได้แค่นี้ล่ะพี่น้อง ออกมาหาแนวกินอยู่ข้างถนน ถ้ารถก็บ่มีจ้ะ รถก็บ่มี ตอนนี้ก็รอให้เขาเจ้ามาเปิดร้านน่ะนะ สิลงดิน นกก็หากินค่ะ แม่ยายนางตื่นขึ้นมาพ้อก็เลยถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ